สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ครูเอครับ จากช่องนายโอ้เอ้สายลุยครับ ครับ มื้อนี้พี่น้อง <laughs> ได้ฮังผึ้งนิ่มครับ ฮังนิ่มครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ <laughs> ฮังผึ้งนิ่มน้อยครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ <laughs> สิบี้ออกให้เบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่นำท่งนำท่าคือเก่าครับ <laughs> อยู่โคกหนองนาครูเอครับ มื้อนี้ครับ บรรยากาศครับ นี่ครับ อยู่ป่าไผ่ครับ มื้อนี้ครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือฮังนิ่มครับ ครับ นี่ลูกมันยังไต่อยู่เลยครับ ครับ ฮังผึ้ง เห็นบ่ครับ น้ำหวานหรือ ครับ หวานว่ามันยังพี่น้อง ครับ พี่น้อง หวานครับ บ่บีบออก มีแต่น้ำเนี่ย ครับ หวานครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ เพียบครับ นี่ผม เขาเจ้ามาขายให้ครับ เขาว่าครูเอมักกินของป่าของ ก็เลยเอามาขายให้ กับแต่บ้านเขาเจ้าหามาแต่แถวข้างเซครับ แล้วหมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านติดเซครับ ย่างไปเซก็น้อยเดียว หวานครับพี่น้อง เอามากินกับ ชงใส่กาแฟกับโอวัลตินเนาะ เป็นยา กินกับเหล้าเหมือนกันเนาะ เข้ากันเป็นหยังเนาะพี่น้อง ครับ ก็สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง กับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ